สวัสดีค่ะ สภาพหัว มา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป้าเปิดไฟให้เมียหน่อยสิ สวัสดีค่ะ มา สวัสดีนะคะ กราบสวัสดีทั้ง สี่พัน ห้าพัน คนดูนะคะ สวัสดี ห้าพัน คนดูแบบป้าเอาเอาเอาเก็บที่อื่นก่อนเร็วๆสวัสดี ห้าพัน คนดู ใครเข้ามาแล้วขอคนละแชร์ วันนี้มีอะไรมาแจกให้ดูค่ะ ขอบคุณค่ะ อาบอกแอดมินด้วยนะว่าอะไร วันนี้มีอะไรมาแจกลูกค้าขา สวัสดีนะคะ สวัสดีทาง ห้าพันแปดร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วช่วยหนึ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้หนึ่งจะแจกรัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายเม็ดเดียวหางเดียวตัวเดียวให้ วันนี้หนึ่งจะแจกรัฐบาลไทยโค้งสุดท้าย เม็ดเดียวตัวเดียวหางเดียวให้ ใครเข้ามาแล้วลูกค้าขากดไลค์กดแชร์ค่ะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ค่ะ เดี๋ยวหนึ่งจะแจกนะคะ รัฐบาลไทยตัวเดียวเม็ดเดียวหางเดียวให้นะคะ ตัวนี้คือมั่นใจลูกค้าขา ห้าพัน คูณ ห้าพัน หมื่นคูณหมื่นเล่นได้เล่น ห้าพัน คูณ ห้าพัน หมื่นคูณหมื่นถ้าเล่นได้เล่นเลยนะคะ ตัวนี้คือมั่นใจมั่นหน้ามั่นโหนกมากนะคะ มั่นใจและมั่นหน้ามาก เดี๋ยวงวดนี้นะคะ ขออนุญาตให้รัฐบาลไทยโค้งเดียวเพราะว่าอาจจะไม่ได้ไม่ได้ไลฟ์นะคะ เพราะที่บ้านหนึ่งแก้บนสามวันนะคะ แก้บนลิเกสามวันนะคะ ลูกค้าขาใครอยากได้นะคะ ใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ก่อน ใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ก่อนนะคะ ใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ก่อนลูกค้า ขอแจกให้ เข้ามาแล้วหนึ่งขอสามแชร์ ใครเข้ามาแล้วหนึ่งขอสามแชร์หนึ่งจะสุ่มแจกให้หนึ่งคนก่อน ใครเข้ามาแล้วขอสามแชร์นะคะ ใครเข้ามาแล้วขอสามแชร์แล้วพิมพ์คำว่า ปี่เสียพารวย แล้วพิมพ์คำว่าปี่เสียพารวยขอสามแชร์หนึ่งแจกให้หนึ่งคนก่อนค่ะ เปลี่ยนกันกับแม่
เร็วๆหนึ่งน้อยน้อยน้อยมาแล้วหนึ่งน้อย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 บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ มาขอสามแชร์ลูกค้าขาเดี๋ยวแป๊บเดียวจะแจกเลย แจกเลยไม่รีรอ
เดี๋ยวไปขโมยผีเสีย
แหวนทองแต่ละกับแต่ละตลับนะคะมีแหวนอยู่ด้านในจริงๆทุกตลับเลยนะคะใครเข้ามาแล้วหนึ่งขอสามแชร์และพิมพ์ว่าปี่เซียะพารวยมาขอสามแชร์จะแชร์หน้าเฟซก็ได้จะแชร์ลงกลุ่มก็ได้ขอสามแชร์ใครแชร์ครบแล้วพิมพ์ปี่เซียะพารวยมานะคะมีจี้ให้เลือกสองขนาดแจกให้ฟรีค่ะลูกค้าแจกให้ฟรีมีให้เลือกสองขนาดมีขนาดใหญ่และขนาดเล็กนะคะ เป็นงานมาพร้อมกับใบเซอร์แบบนี้นะคะมีใบเซอร์ให้นะคะมีถุงให้นะคะแบบนี้นะคะมีใบเซอร์และมีถุงให้แบบนี้เลยนะคะพิมพ์ปี่เซียะพารวยมาลูกค้าขาหนึ่งขอ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนดูหนึ่งแจกเลยค่ะแจกให้ฟรีส่งให้ฟรีไม่มีค่าส่งแม้แต่บาทเดียวแจกให้ฟรีและส่งให้ฟรีไม่มีค่าส่ง หางเดียวเม็ดเดียว
เอาอันนี้ลองไหมคะ
ไม่เป็นไร
ของมันเสีย
คะอย่างนี้แหละ
อ่ะ ใครเข้ามาแล้วลูกค้าจ๋านะคะเดี๋ยวหนึ่งจะแจกรัฐบาลไทยให้ใครพร้อมแล้วลูกค้าพิมพ์พร้อมมาเลยค่ะใครพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมมาเลยเดี๋ยวจะให้แคปรัฐบาลไทยแล้วค่ะเม็ดเดียวหางเดียวลูกค้าคนงบน้อยเล่นตัวนี้พอจบเล่นตัวนี้ตัวเดียวจบเลยใครงบน้อยเล่นตัวนี้ตัวเดียวนะคะใครเข้ามาแล้วพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาค่ะใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาค่ะใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาเลยลูกค้าใครพร้อมแคปเลขในกระดาษแล้วพิมพ์พร้อมมาเลยใครพร้อมแคปเลขในกระดาษนี้แล้วพิมพ์พร้อมมาเลยนะคะใครพร้อมแคปเลขในกระดาษนี้แล้วพิมพ์พร้อมมาเลยลูกค้าขาหนึ่งจะให้แคปรัฐบาลไทยตัวเดียวหางเดียว เดี๋ยวหนึ่งแจกต่อนะรอแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวแจกต่อให้ มันไม่ขึ้นว่ะ ปักหมุดคอมเมนต์ตัวเองไม่ได้ อ่ะใครพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมมาค่ะลูกค้าใครพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมมานะคะเดี๋ยวให้แคปรัฐบาลไทยตัวเดียวหางเดียวใครงบน้อยลูกค้าเล่นแค่ตัวนี้พอนะเดี๋ยวขอให้แคปก่อนลูกค้าจ๋าใครรออะไรรอก่อนนะคะใครรออะไรรอก่อนเดี๋ยวขอให้ลูกค้าได้แคปก่อนนะคะได้แคปหน้าจอก่อนนะคะ ว่ารัฐบาลไทยงวดนี้หนึ่งเน้นตัวไหนนะคะ เดี๋ยวให้ดูลอตเตอรี่ไปด้วยกันเพราะเดี๋ยวลูกค้าจะว่ามึงให้กูเล่นน่ะมึงเล่นหรือเปล่ามึงแทงหรือเปล่านะคะแอดมินเอาลอตเตอรี่ในล็อกเกอร์ให้หน่อย นี่นี่ เอ มาลูกค้าขาใครพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมมาทำไมไม่เห็นคอมเมนต์เลย คนพิมพ์พร้อมเยอะไหมแอดมินเช็คให้หน่อย
พร้อมเยอะมีแต่สวัสดีค่ะแล้วก็พร้อมสวัสดีค่ะตอนนี้สวัสดีค่ะเยอะ
ทำไมมัน ลูกค้าใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาค่ะ ใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาหนึ่งจะให้แคปเลขรัฐบาลไทยที่อยู่ในกระดาษใบนี้คนที่งบน้อยให้เล่นแค่ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะคะใครที่งบน้อยนะคะให้เล่นแค่ตัวนี้ตัวเดียวเลยลูกค้าแล้วหนึ่งจะให้แคปลอตเตอรี่ต่อนะคะว่างวดนี้หนึ่งซื้อลอตเตอรี่เลขอะไร จัดหนักมากลอตเตอรี่งวดนี้
หมีพ่นไฟ เดี๋ยวหมีพ่นไฟก่อน หนูนี่แหละ บอสสั่งโกโก้ไปหรอ
ใช่ฉันสั่งโกโก้ไป อ่ะ ใครพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมมาค่ะจะให้แคปแล้วลูกค้าค่ะอย่าลี่ล้าหลายค่ะ อย่าหาลี่ล้าหลายสิให้แคปแล้วขึ้นไปอ่ะขึ้นแล้วเนาะลูกค้าแคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอเลขนี้นะคะใครรอเข้ากลุ่มลูกค้ากดหนึ่งมารอนะเดี๋ยวหนึ่งให้แคปหวยก่อนใครรอเข้ากลุ่มกดหนึ่งมารอค่ะ
อเมซอน ห้าม จากอเมซอนใช่ไหม
ใครรอเข้ากลุ่มกดหนึ่งมารอค่ะใครรอเข้ากลุ่มกดหนึ่งมารอนะคะลูกค้าแคปหน้าจอค่ะแคปหน้าจอค่ะแคปหน้าจอ แคปหน้าจอค่ะลูกค้าค่ะแคปหน้าจอนะคะแคปหน้าจอเลยนะคะใครพิมพ์ใครแคปหน้าจอแล้วนะคะพิมพ์รวยมาเลยค่ะใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์รวยมาเลยนะคะใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์รวยมาเลยนะคะงวดนี้ลูกค้าจ๋าเล่นเลขตัวนี้ตัวเดียวงวดนี้เล่นเลขตัวนี้ตัวเดียวตัวเดียวเลยค่ะดูลอตเตอรี่ที่หนึ่งซื้อได้มีตัวเดียวเลย หนึ่งซื้อลอตเตอรี่ตัวเดียวหางเดียวเลยลูกค้าขานะคะหนึ่งซื้อลอตเตอรี่ตัวเดียวหางเดียวเลยนะคะกี่ใบลูกค้านับเอานะเป็นเลขชุดใหญ่รางวัลใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์รวยขึ้นมาค่ะลูกค้าหนึ่งไม่รับค่าน้ำใจค่าน้ำชาค่ากาแฟไม่รับลูกค้าจะถูกกี่บาทก็ตามนะคะเป็นคนเพิ่งเข้ามาเจอเพจมาชมเพจก็ตามงวดที่แล้วหนึ่งบอกเลยว่ามาบนล่างเลยลูกค้าขาให้หนึ่งสี่หกนะคะให้หนึ่งสี่หกมาบนล่างเลยนะคะใครได้นะคะงวดนี้หนึ่งให้ตัวเดียวเน้นๆลูกค้าขาให้ตัวเดียวเน้นๆไม่รับค่าน้ำใจค่าน้ำชาค่ากาแฟไม่รับสักบาทเดียวลูกค้าถูกแล้วอยากร่วมทำบุญกันนะคะทำบุญที่หน้าเพจได้เลยนะคะกับเอ่อกับเฟซครูบาไก่นะคะกับเฟซครูบาไก่เลขบัญชีครูบาไก่นะคะใครเข้ามาแล้วแคปหน้าจอได้เลยค่ะรัฐบาลไทยงวดนี้ให้ตัวเดียวหางเดียวเม็ดเดียวให้ตัวเดียวหางเดียวเม็ดเดียวค่ะลูกค้าขาเน้นตัวนี้เลยค่ะ เน้นมากค่ะลูกค้าเน้นมากไม่มากลูกค้าดูลอตเตอรี่เอา นะคะเน้นมากไม่มากดูลอตเตอรี่เอาค่ะ โอเคไหมคะ หมื่นกี่แสนเรื่องของลูกค้าเลย ลูกค้าถูกแล้วอยากร่วมทำบุญกับหนึ่งทำบุญได้เลยวัดครูบาไก่ งวดนี้เน้นหางเดียวเม็ดเดียวตัวเดียวค่ะ งวดนี้เน้นหางเดียวเม็ดเดียวตัวเดียว ที่มาไลฟ์แจกวันนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ได้มาไลฟ์สดแล้วนะคะ เพราะที่บ้านหนึ่งแก้บนเนาะ